สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์นะคะ สวัสดีวันวาเลนไทน์ค่ะ Happy Valentine มีความสุขมากๆนะคะ ตอนนี้มาหาหมอนะคะ หมอนัดนะคะ นี่มีใบนัด <laughs> หมอนัดมา <laughs> นี่นะคะ เดี๋ยวจะเข้าไปในนั้นนะคะ <laughs> หมอนัดตรวจแล้วก็รับยา <laughs> เดี๋ยว วันนี้ว่าจะถอนฟันด้วย คราวที่แล้วมาปวดฟันยังไม่หาย สงสัยต้องถอนแล้วเนี่ยซี่เนี้ยฟัน <laughs> ข้างนี้ ฟันกรามข้างนี้สงสัยต้องถอน ตอนนี้เข้ามาแล้วนะคะ เข้ามาในโรงพยาบาลแล้ว หมอนัดนะคะ เดี๋ยวจะเข้าไปในนั้นนะคะ <laughs> หมอนัดตรวจแล้วก็ แล้วก็ให้ยา <laughs> เราจะไปทันตกรรมก่อนนะคะ